สวัสดีครับ ผมนายอัจฉริยะจันทร์ไลครับผม
สวัสดีครับ ผมนายชนาวีบุญไทยสงฆ์ครับ
สวัสดีครับ ผมนำชาติธนชัยครับ
พวกเรากลุ่ม ABC ครับผม วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่อง ทักษะของจังหวะครับ ความหมายของจังหวะต่างๆโอเคครับ
ครับ จังหวะในที่นี้ไม่ได้หมายถึงจังหวะที่ใช้ในบทเพลงในการเต้นรำนะครับ มันหมายถึงจังหวะที่ดำเนินทำนองนะครับ เช่นทำให้เพลง ในแต่ละเพลงนั้นมีสีสันลวดลายขึ้นมานะครับ
ครับผม
แล้วในจังหวะนั้นก็จะมี หลายครับ มีจังหวะเคาะ
ครับผมส่วนอย่างส่วน2 4นะครับผม2/4จะเป็นนับ1 2 1 2ครับผม ถ้าเป็น4ส่วน4ก็คือว่า1 2 3 4ครับผม ครับต่อไปครับ
นอกจากจังหวะเคาะแล้วก็จะมีจังหวะยกนะครับ
ครับผม เช่น1ยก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 ครับอย่างนี้ครับผมประมาณนี้
ครับแล้วก็จะมีจังหวะหนักนะครับ
ครับผม รุนแรงครับผม
เน้นครับเน้น
เน้นครับผม
<laughs> มันเป็นการเน้นครับ แล้วก็จะมีจังหวะเบานะครับ
ครับผม ครับผมเบาก็เบานี่แหละครับ มีเคเชนโดด้วยนะครับที่สำคัญเบาไปหาหนักครับผม ประมาณนี้ครับผม
ไพเราะสนอหูมาก
ครับผม
ใช่ครับ
จังหวะนะครับ มันเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของเราครับ
ครับ
มันต้องใช้ในทุก ที่เราดำเนินชีวิตไปครับมันต้องมีจังหวะ
เราเดินยังมีจังหวะเลยครับ
ใช่ครับ
ต๊อกต๊อกต๊อกครับผมจังหวะการเดิน
นะ
ถ้าเดินไม่ถูกจังหวะมันก็สามารถสะดุดล้มได้
ครับผมใช่เลยครับถูกต้องมากเลย ครับผมพวกเราก็จบรายการเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ